อยากกินนึ่งไก่ จัดให้หน่อย
จัดไปครับ มาเตรียมเครื่องกัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ พริกแห้ง ไก่ จิ้มไก่ให้ทั่วนะครับ จิ้มไก่ให้ทั่วทั้งสอง สองฝั่งเลย นี่มันหนึ่ง หนึ่งเป็นโตได้มันนี่ แซ่บๆนะ หอมๆ หนึ่งสมุนไพร ที่เฮาหั่นข่าตะไคร้ครับ พริกแห้ง พริกไทยดำครับ ไทยดำ เอาไปปั่นเนาะ ปั่นหยาบๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดหลาย มาปรุงรสซอสหอย ซอสฝาเขียวครับ น้ำปลา ชูรสนิดหน่อย รสดีครับ ใส่รสดีลงไป มาใส่เครื่อง เครื่องที่เราปั่นเมื่อกี้แหละ ใส่ใบ ใบมะกรูดฉีกใส่ครับ หอมๆ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันบัดนี้ คลุกเคล้ากัน มาได้ที่แล้วก็ไก่ครับ ไก่โอ้เป็นตาแซ่บครับ ไก่ตัวนี้ มาหมักคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทั้งสองฝั่งเลย นี่ให้ ให้หมักไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะเนี่ย หมัก เฮ็ดหมักแต่ตอนเช้าเลย ให้มันเข้าเนื้อนะครับ เครื่องในก็หมักคือกัน ตีนก็หมัก หมักไว้ มาบัดนี้ ไม่ตกแรงมากแล้วมา ใส่ใบตองเล็กน้อย ห้องห้องไว้ เอาไก่ ไก่ที่หมักนี่ลงไป ลงไปเลย เป็นโตไปเลย เครื่องใน ลงไป โอ้ หนึ่งคือหอมๆเลยมาเลย นี่ใส่ใบกะเพราพร้อมเนาะ หอมๆ ไป หนึ่งเตาถ่านนะมื้อนี้ ยังอีสุกเปื่อยดี เตาถ่านหอม ไปกันเลย หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ มันนี่เปื่อยดีพอดี มาเปิดมาหอม เตะดังทวนเลยเดี๋ยวนี้ มาตักใส่ ถาด โอ้ เป็นตาแซ่บคัก ใส่ถาดที่สิเอาน้ำน้ำเทใส่พร้อมนะไว้ถ้าไว้ถ้าจ้ำไว้ถ้า ซดรองคอจักหน่อย <coughs> กินกับข้าวเหนียวเนาะร้อนๆเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บมาฉีก มาบัดนี้กินกันเลย ไก่ตัวเดียวครับกินเบิดครอบครัว แซ่บๆนำกันบัดนี้ บ้านเรามันก็ส่ำนี้ล่ะครับ หากินง่ายอยู่ง่าย มีตัวป่วนนะครับ ตัวป่วนบ่กินนะครับเล่น ให้คนใส่แว่นตา โอ้ชีวิต <coughs> ชีวิตแบบ พอเพียงนะครับ มีอันใดก็กินอันนั้นล่ะ มาบัดนี้จัดคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องไปบ๊ายบายครับบัดนี้มื้อนี้